สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่กระทรวงพาณิชย์ อยากที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการพาณิชย์ และแน่นอน การทำงานของผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่กระทรวงพาณิชย์ อยากที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการพาณิชย์ และแน่นอน การทำงานของผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่กระทรวงพาณิชย์ อยากที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการพาณิชย์ และแน่นอน การทำงานของผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับท่านผู้ชม เอานำไปปรับใช้กับธุรกิจของท่าน หรือชีวิตประจำวันของท่านด้วย วันนี้ผมอยู่กับนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ แล้วก็เป็นประธานเครือข่ายผู้ประกอบการใหม่ครับ คุณศิวากร หังสพฤกษ์สวัสดีครับ คุณศิวากรครับ
สวัสดีครับ
คุณศิวากร ประธานเครือข่ายผู้ประกอบการใหม่ ทำอะไรครับ เครือข่ายผู้ประกอบการใหม่
จริงๆต้องเรียนอาจารย์ว่า
ครับ
ผู้ประกอบการใหม่เนี่ยเป็นโครงการ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
กระทรวงอุตสาหกรรมที่สร้างผู้ประกอบการ
ครับ อืม
นะครับเป็น
นี่มาจากฝั่งผลิต
เป็นหลักสูตร
อ่า มาจากฝั่งผลิต
ที่ เอาผู้ประกอบการ
ครับ
ในฝ่ายผลิต
อืม
นะครับมาเรียนหนังสือ
อืม
เป็นหลักการบริหารธุรกิจ
ฮะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ คือเอามาเรียนหนังสือ แล้วพวกภาคเอกชนก็เลยมาทำเป็นเครือข่ายกัน
ใช่ครับหลังจากเรียนแล้ว
อืม อืม
ครับเพื่อเพื่อสร้างความเป็นกลุ่มก้อนของ ผู้ผลิตที่รวมกัน
มีคำจำกัดความไหมครับว่าผู้ประกอบการใหม่นี่คืออะไร
เป็นผู้ประกอบการที่เริ่มต้นดำเนินธุรกิจ
อืม
ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปี
หนึ่งถึงสามปี
ครับ ไม่เกิน สาม ปี
ไม่เกินสามปี
ครับ
คือเคยเกินสามปีแล้วบอกเป็นผู้ประกอบการเก่า
เราเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการรายเดิมแล้วครับอาจารย์
<laughs> ไม่ต้องมีเครือข่ายอีกอันว่าฮะ
ก็มีที่ใหญ่ขึ้น
มีที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
ถ้าถ้าเขาอยู่รอดสามปี
ครับ
ทำไมสามปีล่ะครับอาจารย์
ก็เข้าใจว่าสามปีในช่วงสามปีเนี่ย
อืม
จะเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้ประกอบการอยู่รอดได้
อืม
นะครับและเติบสามารถมองเห็นแนวทางการเจริญเติบโตของธุรกิจตัวเองได้
อืมถ้ามีสามปีอันหนึ่ง
ครับ
จำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นคนเดียวห้าคนสิบคนคนในคนในบริษัท
เอ่อไม่จำเป็นครับ
เป็นร้อยคนหรือเป็นร้อยคนได้ไหมร้อยคนก็คงไม่ใช่ผู้ประกอบการใหม่แล้วมั้ง
เอ่อร้อยคนคงไม่ใช่แล้วครับอาจารย์
อืม
แต่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของเดียวเป็นห้างหุ้นส่วนหรือเป็นบริษัท
อ๋อโอเค
แล้วก็ ทุนประกอบการเนี่ย
ฮะ
จะเริ่มตั้งแต่แสนหนึ่ง
อืม
ฮะโดยไม่จำกัดแต่ว่า
ขึ้นไปได้เรื่อย
ครับเรามีเรามีบางธุรกิจที่เป็นทายาทธุรกิจ
ๆอืม
ครับ
ก็ก็ไปถือว่าเป็นผู้ประกอบการ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นการส่งผ่านระหว่างรุ่นต่อรุ่น
อืม ซึ่งอาจจะมีปัญหาได้
ครับ
แต่ทีนี้พอพอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยถามซะก่อนเลยว่าแล้วมาทำอะไรกัน มาบ่นร่วมกัน
มาบ่น <laughs> จริงๆคือมาทำอะไรร่วมกันมาแชร์ความคิดเห็นมาร่วมกันทำมาค้าขายมากกว่า
<laughs> อืม อืม
ครับ
มีมีเวลาเหรอครับในฐานะที่ ผมก็เคยเป็นผู้ประกอบการคือจริงๆเคยเป็นผู้ประกอบการรายใหม่แล้วก็ทำเจ๊งมาหลายบริษัทแล้วเนี่ย
ครับ
บางทีไม่มีเวลาพูดจากับคนเลยนะ
เอ่อเราใช้เวลากันประมาณ ละครั้ง
อืม
ครั้งละก็ไม่กี่ชั่วโมงครับ
อืม
ก็มาแชร์กันในห้องประชุม
อืมส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรครับ
เอ่อมีที่ขายของที่ไหน
นั่นน่ะสำคัญที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เชิญออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะเพราะว่าได้ข่าวว่าผู้ประกอบการใหม่เนี่ยส่วนใหญ่คุยกันเรื่องขาย
ใช่ครับ
กับการตลาด
ครับ
ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ก็เลยอยากจะเชิญมา
ครับ
ทำไมฮะทำไมทำไม
อาจจะเป็นการแชร์กันมากกว่าว่าแชร์ช่องทางการตลาดกันว่าแต่ละคน
อืม
พบช่องทางใหม่ๆที่ไหนบ้าง
อืม
ตลาดเป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับแล้วก็เอามาแชร์กันว่าอ่าน่าไปขายนะ
อืม
แล้วก็เรียกเพื่อนๆไปรวมกลุ่มกันบ้างบางที
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครราชการเขาเปิดงาน ก็อาจจะไปหรือว่าไปขายสมมติไปขายที่อตกแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ ครับ
ก็บอกไปกันตรงนี้อะไรพวกเนี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วไปต่างประเทศไหม
มีไปบ้างครับ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ทุกรายนะครับ
อืม
อย่างที่เราเคยทำไปก็ไปลาว
อืม
ครับ กัมพูชา
อืม
ก็จริงๆก็ไปกับกระทรวงพาณิชย์นั่นแหละครับ
อืมอืม
ครับ
มันมันยากแค่ไหนครับกับกับการที่ ถึงต้องมานั่งแลกเปลี่ยนกันที่จะไปขายของ เนี่ยมันยากแค่ไหนปัญหาจริงๆมันคืออะไรแก่นของมัน
คือ
สำหรับเอส
ปัญ
เอ็ม อี
ปัญหาคือความรู้ที่ที่เรายังไม่รู้จักตลาดกันดีพอ
อืม
นะครับสำหรับรายใหม่จริงๆ
ครับ
ที่ไม่ใช่ทายาท
อืม
คือทุกคนจะมาแชร์เพราะว่าเรามีธุรกิจหลากหลาย
อืม
ต้องเรียนว่าไม่ใช่ผลิตอย่างเดียวมีทั้งบริการด้วยมีทั้งค้าส่งอีก
อืม อืม อืม
ที่รวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อืมแต่เพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลาย
ใช่ครับ
อย่างอย่างตอนนี้ธุรกิจในเครือข่ายคุณศิวากรพอเล่าได้ไหมครับมีมีกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆอะไรบ้าง
กลุ่มใหญ่ๆส่วนมากที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้จะเป็นพวกแปรรูปสมุนไพร
แปรรูปสมุนไพร
ครับ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มอาหาร
อืม
เครื่องนุ่งห่ม
อืม
จริงๆมีคละทุกอย่างครับ
ฮะ
อาหารนี่มีทั้งผลิตอาหารเองแล้วก็เปิดร้านอาหาร
อืม
มีที่พักโฮมสเตย์ท่องเที่ยว
อืม
ครับ
อืมในช่วงรายการคนไทยเข้มแข็งซึ่งซึ่งเราช่วยกันจัดอยู่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ก็มีพวกสมุนไพรมาเยอะ
ครับ
อาหารมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
ปัญหามันเหมือนกันไหมสำหรับสำหรับธุรกิจที่แตกต่างกลุ่มเนี่ย
ผมว่าคล้ายๆกัน
อืม
ครับจะมีปัญหาอยู่สองอย่างคือ
คือ
การตลาดกับเรื่องการเงิน
อืม
เพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยจะหาคนสนับสนุนยาก
อืม เอาเอาการตลาดก่อน การตลาดเนี่ยคุณศิวากรมองว่าคือพูดเราพูดคำกว้างๆการตลาดเนี่ยจริงๆหัวใจมันคืออะไร ที่เขาอยากได้อะที่
ขาย
เอส เอ็มอีเขาอยาก
ขายของให้ได้เยอะที่สุดครับ
ก็ใช่ <laughs> แต่ไม่มีเงินนี่
ใช่ครับ
โฆษณาก็ไม่คือจะไปซื้อโฆษณาในทีวีหรือวิทยุมันก็ลำบาก
เอ่อยากมากครับ น้อยรายครับที่ทำได้อย่างนั้น
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเพราะว่าเงินที่จะเอามาผลิตซื้อวัตถุดิบมาผลิตนี่ก็เหนื่อยแล้ว
ครับ จริงๆการเป็น เอส เอ็ม อี ของเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำทุกอย่าง
อืม
เราสามารถ outsource เพราะว่าหลายรายที่เป็นเจ้าของแบรนด์
อืม
แต่ก็มีโรงงานผลิตมันทำให้ได้งานสองทาง คือเราได้สินค้ามาขายด้วยแล้วก็เจ้าของโรงงานได้งานไปทำด้วย
อืม อืม
มันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซึ่งในกลุ่มเราก็ทำกันอยู่
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเครือข่ายนี่ก็คือเข้าไปช่วยเหรอฮะ นอกนอกจากมานั่งแลกเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยเข้าไปช่วยไหม
ในบางเรื่องครับ อย่างเช่นเราจะติดต่อเรื่องสถานที่ขายของให้
อืม
หรือว่าอย่างที่เราเราเริ่มคุยกับแบงก์ว่า เราจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ยังไงสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่
อืม อืมอืม
ครับเริ่มเริ่มคุยกันเรื่องกติกาว่า คุณจะต้องทำยังไง
อืม ก็คือเป็นเครือข่ายมันคุยง่ายกว่า
ใช่ครับ
อย่างคุณศิวากรบอก
กับผู้ประกอบการจำนวนมากเราเป็นอำนาจต่อรองมากกว่า
อืม อืมอันนี้ไม่ได้ก่อม็อบนะ
ไม่ได้อ่าคนละแบบครับคนละแบบ
<laughs> ก็แบบ คือมีผมก็คล้ายๆว่าเราเป็นตัวแทนเครือข่ายเอส
ใช่ครับ
เอ็ม อี กี่พันรายก็ตาม
ครับ
แบงค์ช่วยเราหน่อย
ครับ
กระทรวงพาณิชย์หาตลาดให้เราหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็ทำอยู่แล้วนะหรือกระทรวงอุตสาหกรรมช่วยแนะนำการผลิตให้เราหน่อยอะไรพวกเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
อืมโหแต่มันก็หลากหลายอย่างนี้แล้วแล้วเครือข่ายจะช่วยได้หมดเหรอฮะ
เอ่อตอนนี้เราจริงๆเราทำมา สองสาม ปีเนี่ย
ครับ
เอ่อ หน่วยที่สนับสนุนเราค่อนข้างเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับอย่างเช่นถ้าผู้ผลิตต้องการอะไรทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์เขาก็ช่วย
อืม อืม
ครับเพียงแต่เราทำจดหมายส่งไปให้หน่วยทางนั้น
คือทาง
ใช่ครับ
อืม
มันจริงๆตรงนี้เราเหมือนกับ เป็นช่อง ว่าเขาอยากได้อะไรบอกเรามาแล้วก็เราชี้ให้เขาเดินไปได้
อืม อืมอืม
ครับส่วนว่าจะไปถึง สวรรค์ขออนุญาตใช้คำว่าถึงสวรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาว่า
อืม อืม
เขามีความอดทนหรือว่ามีความรู้มากพอที่จะทำตรงนั้นไหม
อืม หนึ่งถึงสามปีเนี่ยมันมันถึงสวรรค์สักกี่ราย อย่าเครียดอย่าเพิ่งเครียด
ไม่ไม่อาจารย์ กำลังกำลังนึกว่าถึงสวรรค์จริงๆมันคงยังไม่มีแต่ว่าอัตราการเติบโต
เรียกว่าไปได้อะสมมติหนึ่งถึงสามปีล้มเหลวสักกี่เจ้า
มัน ในร้อยในร้อยรายเนี่ย
ในร้อยในร้อยราย
ผมว่าอาจจะล้มเหลวสักแปดสิบห้า
โอ้โหสูงมากเลยนะฮะ
สูงมากครับ
ตามธรรมดาธุรกิจมันควรจะอยู่สักเท่าไหร่อ่ะ มันคือธุรกิจมันมีล้มอ่ะนะไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ
ผมว่าจริงๆถ้าถ้ามันเป็นไปได้นะครับอาจารย์มันน่าจะสักหกสิบกับสี่สิบ
ครับ หกสิบกับสี่สิบ
สี่สิบเนี่ยมันน่าจะรอด
มันน่าจะรอดคือล้มหกสิบ
ครับ ใช่ครับ
ครึ่งครึ่งมันยังไกลไปนะ
ตอนนี้มันมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือมันคล้ายกับกระแส
อืม อืม
ถ้าเห็นขายกาแฟดี บางรายมาใหม่ๆก็อยากเปิดร้านกาแฟเหมือนกัน
อืม อืมอ๋อเพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือสมมติผมไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามา
ครับ
ก็ถือเป็นธุรกิจนักผู้ประกอบการใหม่เหมือนกันไหม
เอ่ออาจจะเป็นได้แต่ว่าถ้าถามผมเองผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับผมอยากให้เป็นคนขายแฟรนไชส์มากกว่า
อืม อยากให้เป็นคนขายแฟรนไชส์แต่ว่าถ้าเกิดผม ไม่รู้ภรรยาผมชงกาแฟเก่งร้านกาแฟเอง
อ่าอาจจะเป็นสูตรอาจารย์ปุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ไม่มีใครกิน
<laughs> ไม่แน่ครับอาจารย์
<laughs> แต่แต่แต่ว่าอันนั้นอ่ะคือผู้ประกอบการใหม่เพราะฉะนั้นคำจำกัดความก็คือเป็นพวกเราเริ่มแต่ละคนเริ่มกันเองมากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะถ้าแฟรนไชส์มันก็คือบริษัทใหญ่ๆแล้ว
ครับ
นะฮะแต่การซื้อมามันก็มีปัญหาของมันเหมือนกันนะซื้อแฟรนไชส์ขึ้นมาเนี่ยฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าเราก็มีผู้ประกอบการที่มาเรียนแล้วสร้างแฟรนไชส์ของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จด้วย
อืม อ๋อเช่นบอกได้ไหม
มีเป็นแพนเค้ก
อืม
เล็กๆนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้เขาขยายเป็นหลายร้อยสาขา
อืม
ครับ
อืมแบบ
เข้าไปค่อนข้างได้ดีทีเดียว
แล้วฮะ
ครับ
ฉะนั้นธุรกิจสมุนไพรธุรกิจอาหารอะไรพวกนี้ทำไมมันมันโตอ่ะคุณศิวากร
เอ่อเป็นมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่
คนต้องใช้
คนต้องใช้แล้วก็
อืม
มันอยู่ที่คุณภาพด้วย
อืม
ครับอย่างสมุสมุนไพรเนี่ยถ้าทำดีๆ
อันนี้เป็น อืม
นะครับถูกต้อง
อืมฮึ
มีการรับรองคุณภาพดี
อืม อืม
มันก็ไปได้แล้วก็ภายใต้ระบบการตลาดคือการสร้างแบรนด์ การสร้างความเชื่อถือ
อืม อืม
ก็จะไปได้ดี
เพราะฉะนั้นธุรกิจเล็กๆ สมมติผมมีสองสามคนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าการตลาดหรือการขายซึ่งเป็นปัญหาเอาปัญหาตรงนี้ก่อน
ครับ
ผมผมต้องคิดยังไงฮะ ที่จะทำที่จะเดินให้ทำให้ธุรกิจผมเดินไปได้
ข้อแรกเลยอาจารย์ต้องต้องมีความรู้
อืม ต้องมีความรู้ในอะไร
ในสินค้าของตัวเอง
อืมทำกับมือบางทียังไม่รู้อีกเหรอ
บางคนไม่รู้นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับบางคนได้สูตรมาจากเพื่อนก็ทำ
ทำไมอ่ะ อืม
นะครับ
คือไม่ไม่รู้ไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงครับ
ทำเป็นแต่ไม่รู้จริง
ใช่ครับ
คือผมผมอาจจะสมมติเอาเอากาแฟก็แล้วกัน
อาจจะอาจจะมีสูตร ครับ
สมมติผมชงกาแฟเป็นเนี่ย
ครับ
แล้วผมให้ทุกคนดื่ม อาจารย์ดื่ม
ครับ
อาจารย์บอกอร่อย
ครับ
แต่ แต่อาจจะยังไม่รู้จริงใช่ไหม
อาจารย์ต้องต้องรู้ลงไปถึง รากของกาแฟเลยว่ามันคืออะไรแล้วอะไรทำให้กลิ่นกาแฟมันหอมอะไรทำให้กาแฟอาจารย์อร่อย
เราต้องขนาดนั้นใช่
ครับ
ทำไมอ่ะ
สุดท้าย
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ต้องต้องบอกคนทานได้
อืม
ต้องมีดีเทลเราเราไม่ใช่สมัยก่อนที่เรามีสภากาแฟแล้วก็ อาโกชงกาแฟให้แก้ว
ถุงใหญ่ยาวๆเออ
ใช่ครับ ไม่งั้น
ไม่ใช่แล้วเหรอ
กาแฟพวกนั้นเป็นทำไมต้องเรียกว่ากาแฟโบราณ
อืม
มันมันจะเริ่มแยก
มันจะเริ่มแยก
กาแฟสดเป็นยังไงคั่วบดมายังไงอาจารย์ต้องทราบ
อ๋อนั่นคือรู้ต้องรู้สินค้าตัวเอง
ต้องรู้สินค้าก่อน
อย่างลึก
ใช่ครับ เราต้องรู้จักลูกค้า ว่าคนที่ชอบทานกาแฟลักษณะเป็นยังไงนิสัยยังไงมาทานกี่โมงมาทำยังไง
ถ้า โอ้โหอย่างนั้นเลย
อาจารย์ต้องรู้หมด
อย่าง อย่างไม่เอ่ยชื่อแต่ว่าของฝรั่งอะที่เขาดังๆที่เขาเปิดหลายสาขาเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างนั้นแบบเพราะผมบางทีผมไปอ่านโบรชัวร์เขาเขาเขียนแล้วว่าไอ้เม็ดกาแฟนี่มาจากไหน
ใช่ครับ
คือต้องมีเรื่องเล่า
ต้องมีเรื่องเล่าครับต้องมีดีเทลบอก
อืม
แล้วทานกาแฟแล้วเป็นยังไงต้องบอก
ต้องบอกได้
ใช่ครับ
ต้องเล่าได้เอาสมมติผมเป็นผู้ผลิตซึ่ง
ต้องเล่าได้
เอส เอ็ม อี หลายคนเป็น นักประดิษฐ์นักคิด แต่เล่านิทานไม่เป็นอ่ะเล่าเรื่องไม่เป็นทำไง
ก็ไปหาคนอื่นเล่าแทนครับ
อืม มาหาประธานเครือข่าย
อย่างเช่น
<laughs> ว่าประธานเครือข่ายไปเล่าแทนเลย
ผม ผม ผมอาจจะช่วยได้ในบางเรื่อง
อืม
นั่นนั่นคือ วิธีของการตลาดทั้งหมด
ครับ
อย่างที่เรียนอาจารย์ว่าการตลาดก็สำคัญ
อืม
เพราะในการตลาดมันจะมีทั้งวิธีการประชาสัมพันธ์การ
ครับ
เป็นตัว Product นะครับ สมัยก่อนเราเรียกว่า สี่ พี
อืม
ครับ
ก็คือหลักหลักหลักการตลาดมันยังมันเป็นอยู่
มันเป็นอยู่แต่ว่ามันก็ยังเพิ่มขึ้นมา
แต่หลักการตลาดเนี่ยบางทีอาจารย์มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆอ่ะที่ทำได้อ่ะ
ครับ
ถ้าผมเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าปลาเล็กเนี่ยกินปลาใหญ่มาหลายตัวแล้ว
นะ <laughs>